สวัสดีเจ้าเปื้อนๆ ทุกคนเจ้า วันนี้เราจะไปเกี่ยวข้าวกั๋นตี้ป่าละอู ดูทุกคน หน้าตาทุกคนตื่นเช้ามา นี่
แจ่มใสทุกคน
เออ สดชื่นแจ่มใส พร้อมที่จะทำงาน โอ๊ย
เมื่อวานไปเที่ยว วันนี้ไปทำงาน
แต่ว่าไปเที่ยว วันนี้ไปทำงาน เดี๋ยวเราจะหื้อผ่อวิวข้างหน้า วิวสวยๆ งามๆ ทั้งนั้นเลย วิวงามขนาดเลยเจ้า เดี๋ยวถ้าผ่อนะเจ้า
เดี๋ยวขนาดวิทย์พยายามใส่
นี่เจ้า ดูขึ้นมาวิวสวยงามมาก ตรงนี้จะเป๋นเปิ้นเทถนนอกแตกอยู่ข้างๆ ข้างๆ นี่จะเป๋นไร่ข้าวโพด เขาจะเทอกแตกเป๋นช่วงๆ เนาะ ช่วงไหนตี้แบบว่ามันยากมากๆ เขาก็จะเทอกแตก
หมดระยะแล้วนะคะ
หมดระยะทางค่ะ อันนี้คือด้านหลังเป๋นภูลังกา โอ้โห ส่องไปตังหลังงามขนาดเลย
อันนี้ค่ะ หมดระยะทาง เสียบ คุณขายก็ได้บนผาลงเก็บพันเออ พ่อแม่ตั้งบนผาเริ่มตื่น งามบ่คือขาย ก็มาสิ่งสุดท้าย นี่นานพอบอนผานี่
อ๋อ ปี๋หัวนี่เหรอ
อ้าว ปี๋แหม
ไก่ป่าก็มี เฮ้ย โอ้ เราใกล้จะถึงแล้วใช่ไหม
นี่เหรอ โอ้ มาเลย
บ้าน
โอ้ ผ่านป่ามา โอ้ ผ่านป่ากล้วยอะ ดูน้ำไหล น้ำอาจจะเย็นมากขนาดเลย ทุกคนดู ดูร่มรื่นมากเลย ขึ้นมาอยู่บนดอย ร่มรื่นมาก
โอ้ ก็สักไงก็ล่ะ
ล่ะ
โอ้ มีแต่ต้นสักต้นใหญ่ๆ มีเจ้าของสวนเปิ้นปลูกต้นสักไว้
นี่เนี่ยสวนตรงนี้
สวนสูง ไป เดี๋ยวเราจะลงตรงห้วยข้างหน้านี่เนาะ เราจะไปยามผ่อไซปูก่อน โอ้ ทางลง
ฮะ
ทางลง ทางลง โอ้ นี่ถ้าเอามอเตอร์ไซค์มานี่ลงบ่ได้อะ มันมื่น เสียว หมอกลง
ยามใส่
ไปถ่ายคลิปยาม
สวย
เขามีซับ เออ ไปยามไซ
อุ้ย น้ำ
จอดนี่แล้วมันก็ ทุกคน เรามาถึงป่าละอูแล้วนะเจ้า แล้วมันก็จะมีข้ามน้ำเป๋นลำห้วย เดี๋ยวเราจะมายามไซ เจ้าของเปิ้นใส่ไซไว้อยู่ แตนแตน โอ้ ไซนี่หลังใหญ่ อ้าว ได้อยู่ เออ สามตั๋ว ตั๋วใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย ได้สามตั๋วเจ้า นี่ ได้ถึงสามตั๋ว ไป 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 เอามีแหม ไป เอ้า โอ้ ทุกคน ตอนนี้เฮาถึงป่าละอูแล้วนะ <laughs> ดู ตางขึ้นดูข้างหลัง แต่ตรงนี้เป็นลำห้วยงามขนาดเลย ตอนนี้เฮากำลังจะขึ้นดอยเจ้า ลุ้น ลุ้น ขึ้นดอยตรงนี้ ดูสิ เดี๋ยวเราให้ดูข้างหลังดีกว่า คน ต๋อนนี้หนทางคฤโหดมาก เพื่อนๆ ทุกคน ตอนนี้เรามาถึงสวน มาถึงไร่ข้าว ไร่ข้าวก่ำ ข้าวก่ำ เรามาถึงไร่ข้าวก่ำ เขาจะปลูกข้าวก่ำ แล้วก็จะมีปลูกข้าวเหนียวไว้กิน แล้วก็ปลูกข้าวจ้าว โอ้ ตรงนี้เขาปลูกหลายหลายอย่างมาก งามขนาดเลยเจ้า บรรยากาศข้างบน ตอนนี้เช้าๆ แดดกำลังออกเลยเจ้า ดูดิ สวยงามมากค่ะ เดี๋ยวรอดูนะเจ้า เราจะมีอะไรให้เรามาถ่ายหื้อผ่อพ่องของแปลกๆ เดี๋ยวเราจะถ่ายหื้อผ่อนะเจ้า คน ตอนนี้เรามาเดินดูสำรวจไร่ข้าวของเขา มาดูซิว่าเขามีอะไรมั่ง ไร่ข้าวของเขา เขาปลูกอะหยังไว้พ่องเนี่ย เดี๋ยวเราไปดู มีปลูกอะไรไว้บ้าง นี่ทุกคน ตอนนี้เรามาเจอ <laughs> เราเจอลูกอันนี้ ลูกมะแตง ลูกมะแตง ลูกมะแตงซั่งเจ้า กิ๋นได้ ลูกอ่อนๆ ก่ำลังหวานลำเจ้า เดี๋ยวเราไปหาเก็บต่อว่าเฮาจะได้อะหยังแหม ในตี้เฮามาบนเนี่ย เฮาได้อะหยังแหม เดี๋ยวไปหาเก็บต่อเจ้า นี่ทุกคน ตอนนี้เฮามาเจอลูกอันนี้ เนี่ย ลูกแบบว่าป้อมๆ เนี่ย เขาฮ้องว่ามะแตง เอ้ย เขาฮ้องว่าหยังอะ มะน้อยป่าเจ้า หรือว่ามันคล้ายๆ กับบวบงูที่มันอันยาวๆ แต่นี่มันเป๋นแบบสั้นเจ้า อื้อหือ กิ๋นได้
หมูโคตรน้อยนี่นะเฮ้ย
ทุกคนจ้า ต๋อนนี้เราเกี่ยวข้าวไปได้เยอะมากเลย เกี่ยวแล้วละเจ้า ฝั่งนี้สำหรับข้าวของว่าข้าวจ้าวเจ้า แล้วก็เหลืออีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งด้านนี้เป็นข้าวก่ำ หรือว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวเม็ดข้างในสีม่วงนะเจ้า โห วันนี้บรรยากาศเป๋นใดพ่องเจ้า งามก่อ งามขนาดเลย ชอบมากเลย ตอนนี้ตอนเย็น ตอนนี้เวลาประมาณ 4 โมงแลงแล้วเจ้า บรรยากาศเย็นสบายมากเลยเจ้า ทุกคน เดี๋ยวเราจะก่อนกลับบ้าน ดู ดู งามขนาดเลย เดี๋ยวเราจะไปเก็บบอนผาก่อนนะคะ ไปค่ะ ไปเก็บบอนผาเจ้า สวยงามมากเลยบอนผา บอนผา บอนผา อันนี้คือมันกิ๋นแล้วมันบ่คัน มันก็ เนี่ย เดี๋ยวให้ดู เป็นแบบนี้เลย หน้าตาของบอนผา เราเอาใบอ่อนๆ มาตรงนี้เนาะ นี่ เก็บให้หมด นี่ใบงอๆ โอ้ย มา อู้ ดง โอ้ ได้เพียบเลย ฉันอุ้มมันจะนี่มันจะคันก่อ อ๋อ มึงเอามีดมาตอยนี่ ปกติกูแม็กดึงจ๋น งั้นกูก็ถ่าย งั้นฉันก็ถ่ายคลิป โอ้ ทุกคนดูสิ แม่น้ำในลำห้วยอะ งามมากเลย สวยงาม โห ได้มาเป๋นหอบเลยเจ้า บอนผาเยอะมากเลย ไป เอากลับบ้านไปแกงกิน เนี่ยเอาไปแกงใส่หนัง หรือว่าใส่แคบหมูอร่อยมาก นี่เลยเจ้า นี่ทุกคน เพื่อนๆ ทุกคนเจ้า วันนี้เราได้อันนี้ ได้บอนผา นี่เราเอาไปปลูกตวยนะเจ้า แล้วเราก็ได้ยอดมัน ได้ใบอ่อนมันเอามาแกง แล้ววันนี้เราก็ได้อันนี้ตวย เปิ้นฮ้องว่าโซยาเต้ หรือว่ามะระหวาน หรือว่าฟักแม้ว นี่แล้วแต่คนจะเรียก แล้วแต่พื้นที่นะเจ้า
ว่านกินได้
เป็นว่านกินได้เหรอ เจ้า สำหรับคลิปนี้วันนี้ง่ายๆ ลาไปก่อนละเจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ โอ๊ย กดไลค์กดแชร์ กดติดตามง่ายๆ ตวยนะเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย ไปละเจ้า